เอาเสียมลงยังวะเนี่ย
เอาลงแล้ว ตาตังง่วงนอนบ่ ตังง่วงนอนไหมครับ ตาตังครับ ง่วงนอนไหมครับ ตาตังครับ ง่วงนอนไหมเอ่ย
ปล่อยไป เร่งมือหน่อยเด้อ ช่อง YouTube อ่ะ พ่อไปศึกษามาแล้ว หนึ่งก็ ขึ้นม.4 ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอีกคนหนึ่งก็ม .6 ก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปอีก
โอ้มาเร็วแท้
แม่
เราไม่ใช่เด็กแล้ว
ครับ รถอะไรครับ
เกือบจะบรรลุนิติภาวะแล้วนะ
อืม อืม
ตั้งใจเอาในสิ่งที่พ่อสอน
แม่
ครับ
เกา
อืมเก่า
ม .4 ม.5 ม .6 เป็นวัยที่
วัดเก่าติ
ไม่เห่อ
โ
อ๋อวัดเก่า
กับเพื่อนแล้ว เป็นวัยที่สนใจเกี่ยวกับตัวเอง
ไปก่อนนะจ๊ะ
วัดดำแก หนึ่ง อายุเราเปลี่ยน จิตใจเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะ จิตใจท่าทาง อะไรเราก็เปลี่ยนตามไป อย่าให้มัน เหมือนเด็ก
เอ้าคาบอะไรครับ โอ้หมาคาบกระดูก นี่ก็29
เพื่อนคนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราเอาชีวิตเราเอาอนาคตเรา
เอ้า ล่วง <laughs> ล่วง
ได้เรียนเราก็ ไขว่คว้า
จะนอนเหรอครับนั่งเลยนั่งนะเออ
ให้เยอะที่สุดความรู้อ่ะ
ครับ
เก็บเกี่ยวความรู้ให้เยอะที่สุดนะ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราอย่า
เวลาจะนั่งจะนอนเหรอครับ
ให้โอกาสของเรามันเสียทิ้ง
แม่
อืมเจ็บ เจ็บอู้รถอีหยังเนี่ย
การเรียนมันไม่ได้มีภาคสองภาคสาม
พุ่นน่ะเบิ่งดูรถอีหยัง
มีแค่ภาคเดียว
รถพ่วงว่าซั่น <laughs> พอรถพ่วง
มีภาคสองภาคสามเฉพาะเรียนซ้ำชั้นเท่านั้นเองเหมือนสมัยก่อน
แม่ไก่
สมัยนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเรียนซ้ำชั้น
เอ๊ะ ครับครับครับ
แม่เจ็บ
บางคนกว่าจะจบป .6 ได้
เจ็บใช่เจ็บ
เรียนซ้ำแม่งเกือบทุกชั้น
เจ็บ อืม
แก่พอดีนะ